สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้น้าอั๋นอยู่ที่ตัวเมืองเก่าอยุธยานะฮะ เดี๋ยวพาทุกคนมาชมบรรยากาศเช้าๆ ครับ ผมมาพักที่เดอะพาร์คอยุธยารีสอร์ทแอนด์สปานะ ผมมาก็หาตั้งนานครับ พอดีค้นหาเนี่ยรีสอร์ทนะครับ ในตัวเมืองก็เลยเจอที่นี่ก็มา โอเคครับ บรรยากาศดีนะ ที่พักจัดสวนสวยงาม มีสปา มีอะไรด้วย ตื่นเช้ามาก็พามาชมบรรยากาศเลยนะ เพราะว่าเรามาถึงเกือบมืดๆ แล้วนะฮะ ตอนเย็นเมื่อวานนี้นะ ด้านหน้าก็มีของขายด้วยนะฮะ ด้านหน้ารีสอร์ทเรานะฮะ ตรงนู้นนะฮะ ด้านหน้ามีของขาย มีของกิน มีหมูปิ้ง ชากาแฟนะครับ แล้วตรงข้ามรีสอร์ทเลยก็มีนี่นะครับ สวยงามมากครับทุกคน นี่เป็นเจดีย์นะครับ องค์เก่าแล้ว แล้วก็เป็นสวน น่าจะเป็นสวนอะไร พระราม วัดบึงพระรามนะครับ ตรงนี้เนาะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบ น่าจะเป็น พอดูจากแผนที่ Google Map ตรงนี้เป็นวัดบึงพระรามหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็เดี๋ยว อ๋อ ไม่ใช่ครับ นี่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันแล้วกันนะฮะ ตอนเช้าก็เห็นมีคนมาเดินมาวิ่งออกกำลังกายอยู่นะฮะ นี่นะฮะ เยอะเลยนะครับ พามากันเดินเล่นนะ อ๋อ นี่คือวัดหลังคาขาวนะครับ นี่เป็นป้ายวัดหลังคาขาวนะครับ โอ้ สวยงามนะครับ นี่ในสะพาน เดี๋ยวส่วนข้างในเป็นอะไรไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวพาทุกคนมาชมมึง ที่พักก็ไม่แพงนะผมว่านะ เมื่อคืนนี้ผมก็มาเข้าที่พักแล้วก็อาบน้ำ แล้วออกไปหาอะไรทานที่แถวๆ ตลาดเจ้าพรมแถวๆ เรื่องนี้นะฮะ มีของกินเยอะเลย ถูกๆ ด้วยนะครับ ดูฮะ ทางนี้ก็ไปวัดหลังคาดำนะครับ วัดสังขปัตนะ นี่ โอ้ วิวสวยเลยครับ ดูฮะ นี่ ตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ทันจะขึ้นขอบฟ้านะฮะ แสงอาจจะมืดหน่อยนะ ย้อนแสง นี่นะฮะ ดูฮะ เจดีย์ สวยครับทุกคน เดี๋ยวเราอาบน้ำแต่งตัวกันเสร็จเรียบร้อย ทานอะไรนิดหน่อย เดี๋ยวเราก็จะไปไหว้พระกันนะครับ ในวันนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปเตรียมตัวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวออกเดินทางไปไหว้พระกัน ก็มาอัปเดตบรรยากาศยามเช้าๆ ให้ทุกคนได้รับชมนะฮะ ก็ขอให้ทุกคน